สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะพี่บอลศักดิ์สิทธิ์จากช่อง saksitmc นั่นเองนะฮะก็ไม่เคยทำคลิปแนวนี้มาก่อนนะฮะก็ขอลองบ้างนะฮะเนื่องจากมีการอัปเดตนะฮะเมื่อเช้านะฮะมีคนตกใจมากมายเกี่ยวกับตู้อายากะ240 วันไปนะฮะ แต่ทีนี้นะฮะเราก็มาดูกันดีกว่าเพราะว่าทาง Facebook นั้นของ Genshin Impact นะฮะก็มีการ โพสต์เนื้อหาเพิ่มเติมโอ้พูดยากจังเลยนะเกี่ยวกับตู้อายากะนะฮะดังนั้นก็เดี๋ยวเราไปส่องกันเลยดีกว่านะฮะไปทุกคน เริ่มจากตู้ที่เป็นประเด็นก่อนดีกว่านะฮะนั่นคือตู้อายากะนั่นเองนะฮะทาง Official เขาประกาศเลยนะฮะว่าเวลาสิ้นสุดของตู้อายากะเนี่ยอาจจะต้องรอประกาศภายหลังเป็นหลักนะครับซึ่ง240วันที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่คร่าวๆตามที่ทาง HoYoverse เขาประมาณการนั่นเองนะทุกคนซึ่งก็จะเหมือนกับตู้สวรรค์สร้างเซียนหรือตู้สุ่มอาวุธนั่นเองนะฮะรวมถึงกิจกรรมทดสอบพรสวรรค์ด้วยนั่นเองนะฮะ แล้วก็มาถึงกิจกรรมนะฮะของครึ่งหลังนะฮะเรียกว่าครึ่งหลังได้ไหมครึ่งหลังหลังเลยแล้วกันทุกคนเพราะว่ามันคือ part ที่3แล้วแหละนะก็คือกิจกรรมกลิ่นหอมจากทางตะวันตกซึ่งจะเริ่มวันที่14พฤษภาคมนะฮะถึง7มิถุนายนอ่ะใช่ครับ7มิถุนายนหรือวันที่7เดือน6นั่นเองนะฮะก็น่าจะอยู่กันยาวๆนะฮะ patch นี้ก็ คิดว่าน่าจะวันสุดท้ายน่าจะวันที่7มิถุนายนนะถ้าเกิดเอาตามนี้นะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องรอทาง HoYoverse ประกาศอีกทีนะฮะก็อย่าลืมเข้าไปทำเพชรเก็บเพชรกันนะฮะทุกคนครับผม มาถึงส่วนของกิจกรรมสุดท้ายนะฮะนั่นก็คือการคูณ2นะฮะในการฟาร์มสมุดอัพพรสวรรค์นั่นเองนะฮะซึ่งบอกเลยว่าเริ่มตั้งแต่วันที่22พฤษภาคมถึง29พฤษภาคมนั่นเองนะฮะก็นี่คือกิจกรรมทั้งหมดของ patch 2.6 นะครับหลังจากนี้คงต้องรออัปเดตกันนะครับสรุปเรื่องของวันนี้นะครับตู้อายากาศ240วันเนี่ยที่หลายๆคนแคปไปนะครับพี่คิดว่าน่าจะอยู่ไม่ถึงหรอกเพราะว่าถ้าอยู่ถึงเนี่ย8เดือนเลยนะทุกคน8เดือนเลยนะครับไม่ใช่เวลาสั้นๆนะครับทุกคนแต่พี่คิดว่าคงต้องรอดูนะครับว่าทาง Official เนี่ยจะยืดเวลาตู้ไปถึงเมื่อไหร่นะครับ240วันเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเป็นเวลาคร่าวๆนะครับก็ต้องรอการอัปเดตนะครับอัปเดตใช่ไหมถูกแล้วรอบนี้อัปเดตกันต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ patch 2.7 หรือว่าตู้อายากะรวมถึงของรางวัลชดเชยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับถ้ามีอัปเดตใหม่ๆจากทางเกมพี่จะรีบมาทำคลิปให้รับชมกันนะครับสำหรับใคร ที่ชื่นชอบนะครับก็เข้ามาดูไลฟ์สดพี่ได้นะครับก็มีประมาณเกือบทุกวันแหละประมาณ 5:30 นเป็นต้นไปนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ